แฮมแฮมสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแชร์ทีมตัวของสงครามเบ็ดเสร็จกันนะครับ ว่าเอ้ยผมใช้ทีมไหนอะไรยังไงบ้างสำหรับคนที่สายฟรีงบน้อย แล้วก็มีวิธีคิดในการวาง comp หรือการวาง combo ยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับ ใครที่สนใจเติมเกม Seven Knights ถูกกว่าเติมเองนี่แหละครับผม Pay to win Top Up ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับมาเริ่มกันนะครับ ตัวของสงครามเบ็ดเสร็จนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มไปแล้วแหละนะครับผมแต่ว่าผมอยากลอง 2 รอบดูว่าเอ้ยทีมที่ผมเดบิวต์ทีมป้องกันเป็นยังไงบ้างนะครับผมซึ่ง 2 รอบก่อนหน้านี้เรียกได้ว่าหนักมากนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมใช้ทีมนี้นะครับทีมแรกเนี่ยกันได้นะแต่ทีมที่2เนี่ยห่วยแตกมากนะทุกคนนะผมก็เลยพยายามปรับจูนดูว่าเอ้ยมันเล่นเป็น comp ประมาณไหนดีนะครับแล้วก็ไปแบบเหมือนคล้ายไปลองไปนู่นนี่ดูนะครับผมปรากฏว่านะครับเราได้ทีมประมาณนี้ครับทุกคน อ่ะคือปัจจุบันเนี่ยผมจบ rank อยู่ที่ประมาณแถวแถวดาวแดงตรงนี้ครับตรงนี้ดาบแดงนะถามว่าไปถึงดาบส้มไหมเคยไปครั้งหนึ่งช่วงที่แบบเกมมันเปิดแรกๆเคยไปได้ครั้งเดียวนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะผมตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณดาบแดงนั่นเองนะครับทีนี้การวางของดาบแดงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมก็มาดูกันนะครับ <coughs> ทีมแรกครับผมสิ่งที่เราจะต้องวางคือการเล่นตัวของสงครามเบ็ดเสร็จมันก็คือจัดทีมไปเจอกับทีมไปเจอกับฝั่งตรงข้ามเนาะส่วนมากทีมแรกนะครับอธิบายเรื่องของการจัดทีมก่อนเนาะ ส่วนมากเวลาที่เราเจอนะครับเราก็กดมาดูในเรื่องของแบบ replay ตรงนี้ได้นะครับผมแล้วทีเนี้ย เขาว่าดูอีกครั้งครับนี่ตรงนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าเอ้ยทีมที่1นะครับโดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้ทีมอะไรในการโจมตีบ้างนะครับผมเขาก็จะเน้นไปในเรื่องของแบบกายภาพหรือไม่ก็เวทใช่ไหมถ้าส่วนมากเนี่ยที่เราชนะเลยเนี่ยก็จะเป็น comp ประมาณนี้เห็นไหมนี่มันชนะนะครับที่เราแพ้นะครับผมก็จะเป็น comp กายหนักๆเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนทีม2นะครับผมทีม2ที่เราจะชอบเจอก็คือจะเป็นตัวของทีมแบบเวทนะครับผมแล้วก็จะเป็นทีมเดทนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของทีมอะไรอ่ะ จะเป็นตัวของทีมที่แบบแพนตันอะไรเงี้ยที่เราจะค่อนข้างแพ้เนาะ ซึ่งส่วนมากนะครับหนักๆเลยคนจะเน้นโถมแบบของ ทีมแรกจะแน่นทีมที่2อาจจะไม่ได้แน่นสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราลองเปลี่ยน มุมมองดูว่าเอ้ยเราจะกันบ้านแรกยังไงบ้างแล้วก็บ้าน2ยังไงบ้างนะครับผมทีนี้ผมก็เลยได้เป็นทีมนี้มา โอเคเริ่มไปทีละ rank ก่อนนะครับทีมแรกเนี่ยเราจะชอบเจอทีมกายภาพเยอะเนาะทุกคนเนาะชอบเจอทีมกายภาพเยอะมากพอเจอทีมกายภาพเสร็จแล้วผมรู้สึกว่า เราจะเอาอะไรแก้ทางกายภาพดีผมก็เลยลองเอาแพนตันมาแก้ดูอันนี้ผมเพิ่งได้มานะเพื่อนๆนะเพิ่งได้แพนตันมาก็ใส่เป็นเซตบล็อกร้อยนะครับผมของก็ประมาณนี้ครับHP 2ช่องครับแล้วก็เน้นถึกๆเข้าไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับแพนตันนะแล้วก็ตัวของแพนตันนะครับผมไม่ได้อัพ skill อะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบไม่มีนะฮะแพนตันนะครับผมแล้วก็ใส่แหวนครับแหวนเนี่ยจะเป็นการฟื้นคืนชีพนะฮะอันนี้ยิ่งมี5ดาวหรือ6ดาวได้จะดีมากๆนะเพราะว่าแพนตันตายเกิดมาปั๊บเนี่ยเลือดมันจะเยอะมากๆอันนี้จำเป็นมากๆครับแหวนฟื้นคืนชีพเนี่ยแพนตันแนะนำให้ใส่อย่างแรงเลยนั่นเองนะครับผมอันนี้ดีมากๆกับแพนตันเนาะ ต่อไปครับ Truth นะฮะอันนี้ก็เพิ่งมีการแบบเข้ามาใช่ไหม Truth เนี่ยผมเล่นเป็น field damage นั่นเองนะครับตอนแรกว่าจะเล่นเป็นสายแบบถึกๆหน่อย แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไหวนะครับของไม่ work นะครับก็เลยเล่นเป็น field damage เลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ Truth เหตุผลทำไมถึงต้องเอาทรูธมาวางตำแหน่งนี้ด้วยนะครับผมหลักๆเลยคือจะเอามาล่อเป้าครับทุกคนนะเอามาล่อเป้าล่ออะไรด้วยนะนี่ครับเอามาล่อพวกคายล่ออะไรพวกนี้ครับเวลาที่แบบตัวของทรูธมันโดน damage เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการทนความเจ็บปวดด้วยแล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกด้วยใช่ไหมทำให้ตัวของคายเองอ่ะมันจะตีตัวของทรูธเนี่ยไม่ได้แรงมาก และที่สำคัญคือตัวของทรูธเนี่ยมันมีฟื้นคืนชีพด้วยทำให้ combo ของคายเนี่ยมันอาจจะแตกได้ง่ายนั่นเองครับหรือพูดง่ายๆคือตัวของทรูธเนี่ยรับตีนได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับผมอันนี้ในช่วงทดลองดูอยู่นะครับผมอ่ะถ้ามัน work หรือไม่ work ยังไงก็เดี๋ยวมาพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้ทรูสนะฮะก็ประมาณนี้แหวนครับเชียร์เป็นแหวนอมตะจะดีมากๆครับอำนาจก็ได้นะครับผมอำนาจก็ได้ แต่ว่าอมตะแอบดูดีนะครับ <coughs> ต่อไปครับหลวงลีหลวงลีก็หลวงลีเนี่ยเหตุผลที่ผมใช้เพราะว่าจะเอามาสลับเลือดนะครับผมมาแพนต้าสลับเลือดปั๊บหลวงลีเซตครับอันนี้ก็คือหายไป1ตัวนั่นเองครับผมถ้ามันไปสลับเลือดถูกตัวถูก combo เนี่ยเราก็สามารถที่จะจัดการได้ค่อนข้างง่ายเนาะหลวงลีผมใส่เป็นนี้ครับ HP 2 ช่องครับ แล้วก็เป็นอัตราบล็อก2ช่องนะครับหลวงลีต้องทำบล็อกร้อยนะเพื่อนๆนะบล็อกร้อยแล้วก็ใส่แหวนเลือดนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับผมอลิสนะครับผม ตำแหน่งของอลิสเนี่ยเป็นตัว support เนาะเราก็จะเน้นไปทาง heal heal ซับๆอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะฮะนี่อลิส ต่อไปครับรูดี้ครับรูดี้เนี่ยจริงๆถ้าใครที่มี C6 จะได้เปรียบเยอะนะแต่รูดี้เนี่ยของผมอะเซตบล็อกมันไม่พอนะครับก็เลยใส่เป็นเซตตัวของป้องกันไปนะครับถ้าเป็นไปได้ควรใส่เซตบล็อกให้ตัวของรูดี้นะครับจะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนแหวน เวลาที่เรากดตัวของการปรับแก้นะครับให้มากดตัวข้างล่างนะอย่าไปกดข้างบนนะ ปรับข้างล่างครับมันจะแก้เฉพาะ content นะครับมาดูคำว่าสงครามเบ็ดเสร็จเนี่ยมันสามารถเลือก content ได้นะครับผมเราพิมพ์คำว่าสงครามเบ็ดเราเลือกสงครามเบ็ดเสร็จไปปั๊บนะครับแล้วเราก็ใส่แหวน แหวนของรูดี้เนี่ยผมเน้นไปทางแบบเดทดีกว่าไหม <laughs> อยากจะแบบปั่นๆหน่อยนะแต่ว่าเราเน้นไปทางแบบถึกๆเลยดีกว่าครับผมว่านะ เน้นถึกๆทนๆไปได้เลยนะครับราเชลผมใช้อยู่นะครับ ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ อันนี้ต้านทานผลอ่ะ โอเคต้านทานผมไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ไม่ค่อยอยากจะตีสักเท่าไหร่เปลือง <laughs> เปลืองนะครับอันนี้ก็ใส่ไปนะครับรูดี้แต่รูดี้ต้องทำเป็นบล็อกร้อยจะดีมากๆนะอันนี้ของผมมันไม่ถึงจริงๆนะครับทุกคนอันนี้บอกก่อนเลยมันไม่ถึงนะครับก็เลยใส่เป็นแบบนี้ส่วนสัตว์เลี้ยงครับเพื่อนๆจะเอาอะไรก็ได้ครับที่มีความถึกมาเอามาได้หมดเลยของผมเป็นตัวของพี่พายปะพายอะไรเงี้ยนะครับผมเพิ่มต้านทานนะครับแล้วก็เพิ่มป้องกันทำให้ถึกขึ้นเนาะ preset skill เป็นแบบนี้ครับ ให้ตัวของแพนตันเปิดก่อนเลยแพนตันเปิดมาตับนะครับลดเลือดแล้วก็ตัวของแบบรูดี้ลิงนะครับลิงฟึบสร้างลิงขึ้นมาครับเพื่อที่จะแบบทนมือทนตีนมากขึ้นเนาะแล้วก็ให้ตัวของแบบตัวไอ้หลวงลีอ่ะสลับเลือดเลยนะครับผมประมาณนั้นตอนแรกเนี่ยจะใช้ให้ตัวของทรูธเนี่ย damage ก่อนแต่ว่าทรูธเนี่ยผมมัน damage มัน C0 มันวัดผลยังไม่ค่อยได้ขนาดนั้นครับสักประมาณแถวๆแบบ C2 น่าจะพอไหวอยู่นะครับอันนี้มัน C0 มันเลยแบบเหนื่อยๆหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือตัวของทีมที่2ทีมที่2เนี่ยผมจะมีการผสมผสานเกี่ยวกับเรื่องของ การทำ damage CC นะครับผมการทำ damage CC ทำไมถึงมองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับสังเกตว่าทีมที่2เราจะเจอ comp ทีมเวทซะเยอะนะทุกคน comp ทีมเวททีมกายเยอะมากพอเจอ comp ทีมเวททีมกายเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าตัวที่มาแก้ทางทีมที่ 2 ได้ดีน่าจะเป็น comp ประมาณของพวกเอมิเรียนะครับในการสร้างโล่หรือคาระในการแบบ CC อย่างเงี้ยผมก็เลยไปพยายามทำเป็นแบบ feeling damage แบบ damage CC ก็เน้น stun ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ preset skill ผมจะเน้นในเรื่องของแบบตัวเอมิเรียในการตี stun ก่อนเลยนะครับเพราะว่าตัวของเอมิเรียเนี่ยมันมีสั่นสะเทือนเนาะสั่นสะเทือนตรงเนี้ยนะครับคือหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยทำไมไม่ให้ตัวของยูชินเปิดก่อนจริงๆอ่ะตัวของสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม turn ขึ้นไปเรื่อยๆถ้ามีตัวที่ตีและหลายฮิตนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับ คือ turn มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวของคายนะเอามาล่ออันนี้เป็น combo ที่ผมกำลังลองอยู่นั่นเองครับไม่ได้บอกว่าถูกที่สุดนะแต่ว่าสมมติว่าเรารู้สึกว่าไม่ชัวร์เราก็อาจจะเอาเล่นคางูระเปิดก่อนก็ได้หรือจะเป็นยูชินเปิดแล้วก็จะเป็นตัวของแบบคายล่อแบบนี้ก็ได้ไม่มีผิดไม่ถูกนะครับอันนี้ผมอยู่ในช่วงทดลองของทีมที่2อยู่นะครับว่าจะเล่นแบบไหนดีนะครับผมอ่ะลองดู win rate กันก่อนอ่ะอันนี้สมมติผมเล่นเป็นยูชินเปิดก่อนแล้วกันเนาะ ทีนี้นะครับ combo มันง่ายๆเลยครับทุกคนก็คือตัวของยูชินเปิดก่อน ยูชินเนี่ยผมใส่เป็นเซตตัวของแบบหมอผีเนาะแล้วก็ใส่เป็น HP ผลเข้าเป้านะฮะนี่ลดความเสียหายนะครับแล้วก็ ATK นะครับอันนี้ผมเล่นเป็น Field Damage นะครับตัวของยูชินนะครับผมถ้าจะให้แนะนำแหวนนะครับผมว่าตัวของแหวนยูชินควรที่จะแบบมีความแบบถึกๆหน่อยนะครับไม่ควรที่จะตายเร็วจนเกินไปอาจจะใส่แหวนไอ้200ก็ได้นะผมอ่ะ200ก็ได้นะครับหรือจะใส่แหวนโล่เลือดก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับให้มันมีความแบบถึกๆหน่อยเผื่อเราไม่ได้ออกก่อนเงี้ยแล้วเราโดนเปิดเนี่ยเราอาจจะมองเท่งได้นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างแหวนโล่จะดีมากๆนะครับยูชินเปิดมาปั้งนะครับผมยูชินเปิดมาเสร็จปั๊บพี่คายล่อต่อเลยครับคายผมแค่ C1 เองนะทุกคนนะคาย C1 แบบน่ารักมากนะครับตัวของคายนะครับมีหน้าที่คือการทำ damage นะครับแล้วก็ลดสถานลบ ตัวของ buff นะครับนี่เป็นการขจัด buff นั่นเองนะครับผมคายก็ใส่เป็นเซตแบบที่อยู่เลยนะครับประมาณนี้นะครับคาย แล้วก็แหวนคายผมเชียร์เป็นอำนาจนะครับหรืออมตะอันนี้จะเชียร์มากๆเลยนะครับสำหรับตัวของคายนะ ต่อไปครับผมเอมิเรียนะครับทำไมเอมิเรียถึงมีบทบาทขนาดนั้นด้วยนะครับเอมิเรียเนี่ยมันจะมีตัวของ nano suit นะครับเวลาที่ตัวของน้องตูเย่ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการสร้างโล่ไอโล่เนี้ยจะหนาตามค่า ATK ของผู้ร่ายนะครับผม2 turn นะฮะ <coughs> แล้วก็จะมีการถอนนะครับผมตัวของสถานะแดงเนี่ย3อันนะครับออกนะครับประมาณนี้ตัวของเอมิเลียผมใส่เป็นตัวของผลเข้าเป้า100นะครับผมแล้วก็ ATK แต่สมมติว่าเรารู้สึกว่าทีมที่เราเจอเนี่ยมันไม่ได้แบบมีต้านขนาดนั้นอ่ะมันไม่ได้แบบมีต้านทานที่จะบึ้มบัมซัมบี้ขนาดนั้นอ่ะเราจะใส่เป็นตัวของ ATK เพียวๆไปก็เลยก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นหมอผีแล้วก็ ATK อย่างนี้นะครับส่วนออฟลองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นเป็นฟิลไหนเราเล่นเป็นฟิล ATK ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ลองดูกันนะครับของผมมันไม่มีนะฮะ แป๊บนึงนะโอเค ของผมไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็กำลังทายออฟอันนึงออกไปด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมของมันไม่ค่อยสวยในหน้าผมไม่ค่อยได้ฟาร์มครับผมก็เลยใส่เป็นแบบผลเข้าเป้า2อันนั่นเองครับจริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะทุกคนอันนี้ผมเตือนก่อนเลยไม่จำเป็นถึงขั้นต้องแบบใส่ผลเข้าเป้าขนาดนี้ไม่จำเป็นนะครับ หรือเราเล่นเป็น feel จุดอ่อนเลยก็ได้นะครับผมสมมติว่าเฮ้ยเราไม่มีของจริงอ่ะเราเล่นเป็น feel จุดอ่อนไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะลองใส่ดู โอเคจุดอ่อน <coughs> จริงๆอ่ะควรที่จะเป็น ATK น่าจะดีกว่านะครับทุกคนนะ อันนี้โอเคดูดี เปลี่ยนเชฟ ส่วนแหวน <coughs> แหวนเนี่ยผมมองว่าถ้าตัวของเอมิเลียตายได้เร็วก็จะดีมากๆนะครับถ้าแหวนที่ผมแนะนำจริงผมมองว่าแหวนอมตะจะดีมากนะครับอมตะอำนาจเนี่ยโอเคแต่ว่าแหวนของผมมันน้อยนะครับก็เลยใส่ได้แค่นี้นะครับแต่ว่าอ่ะลองดูโอเค ลองเปลี่ยนเป็นตัวของเดซี่ดูนะครับ <coughs> โอเคเราลองเล่นเป็น feel แบบ damage แซมๆนิดๆนะฮะ ของผมมีจำกัดนะครับทุกคนผมก็เลยต้องตีบวก15ไปนะครับผมถ้าของเพื่อนๆมีเยอะนะครับสามารถใส่ได้สวยกว่านี้แต่ของผมมันมีจำกัดมากๆนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ <coughs> ทีมที่2ของเราเนี่ยก็จะเป็น feel แบบประมาณว่าต้องให้เอมิเลียตายนะพอเอมิเลียตายเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างโล่ให้เพื่อนนะครับพอสร้างโล่เสร็จปั๊บอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ตัวของเอมิเลียเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับว่ามีคุณค่าในเรื่องของ passive มันแหละนะครับผมแล้วก็คาระนะครับผมคาระเนี่ยก็เรารู้หน้าที่อยู่แล้วก็คือแบบเน้นตายอย่างเงี้ยฮะ คาระเน้นตายไปเลยก็จะ work มากๆนะผมคาระนะครับนี่ตายปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการสร้างตัวของ crit damage เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้ตัวของคลายของเราเนี่ยจะตีแรงขึ้นมากๆนั่นเองครับคาระผมแบก speed นิดๆนะครับทุกคนนะคาระประมาณนี้นะฮะแหวนผมใส่เป็นแหวนอำนาจนะแหวนตัวของแบบ อัมพาตนะครับผมสำหรับตัวของคาระตีแล้วก็ติดอัมพาตได้เนาะ ต่อไปครับเอริเซียนะครับผมเอริเซียผมเอามาเหมือนคล้ายๆกับว่า CC สตูเงี้ยแล้วก็ทำต้านหน่อยๆนะครับผมก็ใส่เป็นตัวของผลเข้าเป้า2นะครับแล้วก็เป็นต้านทาน2นะครับประมาณนี้ตัวของเอริเซียนะครับผมแหวนถ้าจะแนะนำจริงก็พยายามทำให้ตัวของน้องเนี่ยตายยากๆจะดีมากๆแต่ว่าแหวนผมมันค่อนข้างน้อยเนาะก็ใส่เป็นโล่ไปแล้วกันเนาะ คือพยายามให้น้องตายยากที่สุดเพราะว่าตัวของเอริเซียเวลามันยืนในสนามมันได้เกาะแตกด้วยเนาะมันได้ล้างต่างๆด้วยนะครับตัวนี้ยิ่งตายช้าเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับสำหรับตัวของเอริเซียส่วนสัตว์เลี้ยงครับเพื่อนๆก็ต้องดูว่าของเพื่อนๆเล่น comp damage อะไรของผมเล่น comp damage กายภาพนะผมก็ใส่สัตว์เลี้ยงเป็นเซรีนั่นเองครับในการยัด damage นั่นเองนะฮะอันนี้เป็น comp ทีมที่2นะครับผม ก็ตอนนี้แต้มมันยังค่อนข้างขึ้นยากอยู่เพราะว่า เสียเขาแบบเขาไต่กันอยู่เนาะมันเพิ่งแบบเริ่มต้น season มันก็จะเหนื่อยๆนิดๆนะครับต่อไปนะผมขอเป็นตัวของดาวเขียว ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเริ่มมาติดตันตรงดาวเขียวกันซะเยอะนะครับหลายๆคนเลยผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับในช่วงหนึ่งนะครับผมทีนี้ตัวของดาวเขียวนะครับตัวของ rank ต่างๆเนี่ยเราสามารถใช้ทีม pattern เดิมได้เลยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาต preset ก่อนแป๊บนึง คือผมตั้ง preset ไว้นะครับมันจะได้วางซับซ้ำกันง่ายๆนะผมวางทับเจ็บแบบนี้ นี่มันจะได้วางซ้ำกันง่ายๆเวลาเราแก้ของทำอะไรเงี้ยมันจะเล่นง่ายครับ ตัวของดาบเขียวครับดาบเขียวเหรอ1-2ทีมเราจะใช้เหมือนเดิมเลยส่วนทีมที่3ครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเล่น comp ไหนเป็น comp หลักนะครับอย่างของวันอ่ะเป็นเล่นเป็น comp ผสมผสานคำว่า comp ผสมผสานก็คือเป็น field damage 2ตัวนะครับก็คือมีทีมกายภาพ damage แล้วก็ยอนฮี damage ด้วยนะครับแล้วก็ตัวมีตัว boost damage นะครับผมแล้วก็มีตัวแบบแปะสถานะ CC อย่างเงี้ยครับผมซึ่ง comp นี้นะครับมีเงื่อนไขนะทุกคนอันนี้มีเงื่อนไขมาก ภาพรวมทั้งหมดของ5ตัวละครนี้ครับจะต้องมี feel แบบการตายเกิดหรือทำให้แบบตัวเองตายยากๆนั่นเองครับส่วนมากทีม3ที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นแบบทีมถึกๆหน่อยหรือไม่ก็ทีมเดสหรือไม่ก็ทีมเวทอะไรอย่างเงี้ยครับหรือแบบ ถ้าแบบเจอแบบหนักๆก็จะเป็นทีมกายเราจะเจอ feel ประมาณนั้นนะครับตัวของ comp ที่3เนี่ยเราอาจจะต้องได้เปิดก่อนนะครับทุกคนเราจะต้องเล่น speed นะครับเพราะว่าเราต้องการ CC ต้องการ CC บวกการทำ damage นะครับใน comp ที่3ดังนั้นเนี่ยตัวละครอย่างไอรีเนี่ยจะมีความสำคัญมากๆนะครับทุกคนนะไอรีเนี่ยผมจะใส่เป็นตัวของเซตหมอผีนะฮะผมแล้วก็ทำข้อเป้าเยอะๆนะครับเพื่อที่จะมาหักล้างกับต้านเนาะแต่ว่าส่วนมากเราก็ไม่ค่อยเจอหรอกแต่ว่าถ้าเจอมามันก็หักล้างได้เพราะว่าทีมที่3เนี่ยเรามีโอกาสจะเจอทีมถึกเยอะมากนะผมทีมแบบพวกแบบเรส100อะไรเงี้ยมันจะเจอเยอะเนาะซึ่งผมก็เลยทำตัวของแบบ ผลเข้าเป้าสูงมากนั่นเองนะครับผมไอเรื่องของการเจอทีมเพื่อนๆไปกดดู replay ก่อนหน้านี้ได้ครับที่ผมแบบดูให้ช่วงต้นคลิปเราไปนั่งดู replay ดูว่าเอ้ยทีมแรกเราเจออะไรทีม2เราเจออะไรไอเซตพวกนี้เราจะต้องแก้ comp ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอย่างตัวของไอรีนเนี่ยผมจะเล่นเป็น comp เปิดก่อนเลย ไอรีนผมจะเล่นเปิดก่อนนะครับเปิดไอรีนเสร็จปั๊บเนี่ยไอรีนเปิดเพื่อที่จะติดตัวของไฟฟ้าช็อตทั้งหมดนะครับทุกคนนะพอติดไฟฟ้าช็อตทั้งหมดเสร็จปั๊บผมจะให้จูริแปะดับศูนย์ ผมจะให้จูริแปะดับศูนย์ปั้งนะครับแล้วก็จะให้ใช้ตัวของยอนฮีในการตีแล้วก็หลับหมู่ครับประมาณนี้คือเราจะเล่น CC แบบจ้าๆไปเลยนั่นเองครับเพราะว่าแค่ตัวของสมมติว่าตัวของไอรีนเนี่ยตีติดสายฟ้าเสร็จปั้งใช่ไหมมันก็ stun มันก็แบบไฟสายฟ้า2 turn ใช่ไหมแล้วก็ใช้ตัวของจูริแปะดับศูนย์ปึ้งอันเนี้ยสายฟ้าก็ยังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้จังหวะของยอนฮีเนี่ยไอจังหวะนี้นะครับผมที่สายฟ้ามันจะเริ่มหมดเราก็ตีหลับไปอีกรอบหนึ่งนั่นเองครับทำให้ตัวของศัตรูจะไม่ได้เคลื่อนที่เลยนั่นเองนะครับผมเราก็คือแบบ damage CC ป่วนๆอะไรประมาณนี้ตำแหน่งของจูริเนี่ยถ้าไม่มีจูริสามารถใช้เป็นตัว CC ตัวอื่นได้อย่างมิลคีนะครับหรือจะเป็นตัวแบบที่มีการทำ stun หรือมีการป่วนๆได้นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะทีนี้ comp นี้นะครับหลักๆของเราเนี่ยเราจะเล่นเป็นตัวของหน้า3หลัง2เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว damage นะครับผมไอ้ที่เหลือที่มันเป็นหน้า3หลัง2อ่ะที่เป็น comp แรก comp 2อ่ะผมไม่ค่อยอยากให้มันโดน damage สักเท่าไหร่เพื่อนๆผมก็เลยทำเป็นแบบหน้า3หลัง2นั่นเองนะครับ <coughs> ตำแหน่งของยอนฮีนะครับผมอันนี้ผมของยังไม่ค่อยสวยมากผมก็ใส่เป็นเซตครีครับประมาณนี้นี่เซตครีของยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับก็ตามมีตามเกิดแล้วเพื่อนๆ แหวนผมใส่เป็นแหวนอำนาจครับเพราะว่าตัวของยอนฮีถ้าตุยไปแล้วก็ตุยไปเลยนะครับผมดังนั้นน่ะแหวนอำนาจจะดีมากๆเลยนั่นเองครับยอนฮีเนาะแล้วก็ต่อไปครับแทโอเนี่ยจริงๆปัจจุบันเนี่ยอย่าไปใส่ทีมแรกเยอะนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแทโอเนี่ยถ้าเล่นทีมกายควรกระจายกระจายกันหน่อยก็ดีนะเพราะว่า damage ของแทโอก็แรงใช้ได้อยู่นะแทโอก็ประมาณนี้ครับ แทโอผมก็ทำได้แบบโอเคอยู่ไม่แย่มากนี่ประมาณนี้ครับแทโอนะครับต่อไปนะผมก็คือจะเป็นตัวของวานิซ่าวานิซ่าเนี่ยยำ speed ได้เลยครับไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับวานิซ่านี่ ยำ speed ได้เลยครับแล้วก็แหวนก็เป็นแหวนอำนาจนะครับ หรือเป็นแหวนตัวของแบบตายเกิดขึ้นมาอะไรก็ได้ครับวานิซ่าประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับด้วยการที่เราเล่น damage เป็น comp 2ตัวเนี่ยเราก็จะใส่เป็นโคอานะเพราะว่าโคอามันบวก damage ทั้งตัวของกายภาพแล้วก็จะเป็นตัวของเวทด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็น comp ทีมที่3นะครับผม ต่อไปครับผม <coughs> comp ทีมที่4นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือตัวของดาบแดงกันส่วนมากเนี่ยในตัวของ สงครามเบ็ดเสร็จผมจะจบใน comp ประมาณแถวๆแบบ ดาบแดงเนี่ยแหละครับผมประมาณนี้นะฮะซึ่งไอตัวของ comp ดาบแดงเนี่ยจะเป็น comp ที่เราจะเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับผมไอ comp ดาบแดงตรงนี้ผมเรียกว่าเป็น comp เฉพาะแล้วกันนะครับเพื่อนๆ comp เฉพาะคือเรามีตัวไหนเราก็ใส่ไปก่อนได้ครับผมอย่างของวันเนี่ยจะเป็นทีมตัวของแบบกายภาพซะเยอะนะครับผมทีมกายภาพซะเยอะผมก็เลยใช้เป็นตัวของเดลโรนนะครับผมเดลโรในการ CC ใบนะครับผมแล้วก็ใช้พิก้าในการ boost damage นั่นเองนะครับผมแต่ของภาพรวมผมยังไม่ค่อยสวยมากนะครับเพราะว่าของผมไม่มีด้วยความที่มันจัดทีมเยอะมันต้องกระจายของประมาณหนึ่งเนาะทุกคนนะดังนั้นมันก็เลยแบบพยายามแบบ กระจายกระจายกันหน่อยนะครับผม comp นี้นะครับผมเราจะใช้อีลีนเป็น comp หลักนะครับเพราะว่า damage หลักๆของเราเนี่ยมันจะมาจาก2ตัวเลยก็คือพิก้าแล้วก็เดลโรนั่นเองครับทีนี้เวลา pattern skill นะครับผมจะให้ตัวของเดลโรนใบก่อนเลยครับเพื่อนๆนี่เดลโรเนี่ยผมต้องการที่จะตีแล้วก็ใบหมู่ให้ได้แต่เดลโรเนี่ยด้วยความที่เซตหมอผีผมไม่มีผมก็เลยใส่เป็นตัวของแบบ หมอผีแล้วก็เป็น full damage ไม่ได้นะผมก็เลยใส่เป็นเซตตัวของแบบ damage ไปเลยนะครับผมเดลโรเนี่ยผมจะให้ใบก่อนใบเสร็จปั๊บนะครับผมจะให้พิก้านะครับผมพิก้าในการตุย damage นะครับผมตุย damage นะครับบนล่างนะผมจบนะฮะ comp นี้ประมาณนี้หน้าที่ของ comp นี้ก็คือ S เนี่ยมีหน้าที่คือเกาะแตกอยู่แล้วเนาะ passive มันนะครับตัวของ S เนี่ยใส่เป็นแหวนอะไรก็ได้ครับทำให้มันถึกๆเนาะอันนี้ผมก็จะเล่น S เป็น feeling ถึกบวก speed นะครับประมาณนี้ <coughs> เพราะว่าผมจะเอามาแบก speed ทีมด้วยนะครับผมไอตัวของ S เนี่ยผมว่าหาของหาแหวนใส่ให้มันหน่อยก็ดีนะ <laughs> เดี๋ยวพี่แกม่องเกินไปเดี๋ยวผมไม่ค่อยชอบเวลามันตายเร็วเกินเลยดิเพื่อนๆอัตราบล็อกน่าจะได้ใช้เยอะอยู่นะคิดว่า ตีก่อน โอเคอัตราบล็อกจะใช้เยอะ ข้อมูลผิดพลาดไม่เป็นไร ชอบตีแล้วเด้งหน้านี้นะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเป็นเพราะอะไร <coughs> อันนี้ก็เป็น S นะครับผมS หน้าที่ของน้องก็ยืนเฉยๆครับมีการเกาะแตกแค่นั้นแหละนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับอีวานตำแหน่งของอีวานเนี่ย <coughs> เพื่อนๆจะเล่นเป็นตัวแบบถึกๆใครก็ได้นะครับเอามาเลยเต็มที่แต่ว่าของผมอ่ะเหตุผลที่ผมใช้อีวานเพราะว่ามันสร้าง def ได้ด้วยนะครับ มันสร้าง def ได้มันยกโล่ได้นะครับแล้วก็มันถึกด้วย <coughs> โอ้ยเจ็บคอตำแหน่งของอีวานะครับก็จะได้เป็น feel ประมาณนี้นะครับนี่ เอามาคล้ายๆกับว่า support เพื่อนนะครับยกโล่นะครับทำให้เพื่อนตายยากขึ้นนั่นเองนะครับราเชลครับตำแหน่งนี้ค่อนข้างสำคัญนิดๆนะครับทุกคนหลายคนอาจจะมองว่าราเชลมันสำคัญขนาดนั้นได้หรอจริงๆอ่ะตัวของราเชลเนี่ยมันสำคัญเพราะว่ามันมีการตายเกิดขึ้นแล้วก็มันมีจุดอ่อนครับทำให้ตัวของเพื่อนเราเนี่ยที่เป็นตัว damage 2ตัวที่เป็นกายภาพเนี่ยเวลาที่ตีติด critical แล้วก็จุดอ่อนมันจะแรงมากๆแล้วก็ราเชลล่อตีนี่ดีมากๆเหมือนกันนะครับผมอ่ะไอตัวแถวหน้าเนี่ยเป็น feel แบบคล้ายๆกับว่าต้องไม่ตายใน comp เดียวอ่ะทุกคนอ่ะถ้าตายใน comp เดียวเนี่ยคือแถวหน้าเราจะแบบไม่มีประโยชน์อะไรเลยดังนั้นเนี่ย comp แถวหน้าเนี่ยจะต้องเป็นแบบ feel แบบถึกๆหน่อยนั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนมากนะครับผมในทีมที่4เนี่ย เราจะเจออะไรที่แปลกปากแบบ แปลกประหลาดหลากหลายแล้วไม่ว่าจะเป็นเดทบ้างเองหรือจะเป็นทีมแบบถึกๆบ้างเองส่วนมาก comp ที่4จะเจออะไรแบบ งงๆกับชีวิตเยอะอะทุกคนนะตัวของราเชลผมก็จะเป็น feeling ถึกครับประมาณนี้ HP 2 ช่องแล้วก็อัตราบล็อกนะครับ แต่เป็นบล็อก100เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อไปครับเป็นตัว comp damage ของเราคือกล้าหาญนะครับผมกล้าหาญเดี๋ยวผมไปแก้ของก่อนผมรู้สึกว่าของของกล้าหาญน่ะมันยังไม่สวยมากพอนะครับทุกคนอ่ะกล้าหาญผมจะเล่นเป็น feel damage นะครับ กล้าผมจะเล่นเป็น feel damage ทีนี้ตัวของกล้าหาญนะครับผมจะใส่เป็นเซต cri เนาะแล้วก็มา preset กัน Cri rate นะครับผมด้วยความที่กล้าหาญเพิ่งปรับมาใหม่ด้วยเนาะแล้วก็เน้นไปทาง damage หนักๆได้เลยนะครับทุกคนนะผมอยากได้ off ประมาณเนี้ยมีไหมโอ้โหไม่มีเลยนะครับมี cri dam กับ cri rate ไหมเอามีพี่คายนะพี่คายก็ไว้ก่อนเลยละงั้น cri damage มีไหม Cri damage มีแต่ว่ามีอยู่กับพี่ฟึงนะฮะเอ้ยอันนี้สวยนะอันนี้สวยเลยนะครับแล้วก็ โอ้อันนี้ดูดีนะครับเนี่ยโอเคอยู่กับพี่ฟึงนะครับทีนี้เราก็เปลี่ยนแชป มาดูกันซิว่า cri ของเราตอนนี้ cri ของเราขาด5นะครับทุกคนนะดังนั้นนะตัวของเสื้อเนี่ยต้องใส่เป็น cri นะครับเรามาดูกันนะครับนัก5 ATK cri rate นะครับผมโฟกัสที่ cri เนาะ <coughs> แล้วก็พี่จินพี่จินของเราตอนนี้ cri 12แล้วก็มี damage ด้วยเปลี่ยน ตอนนี้ cri ของเราขาดอยู่5อยู่นะครับผมแล้วก็ จะเป็นเสื้อตัวที่2เสื้อตัวที่2คือตรงนี้ มี cri แต่ว่า cri เราไม่ต้องการเยอะแล้วเราต้องการแค่5นะครับผมเราก็มาดูว่า cri ที่เราต้องการ5เนี่ยมันมีหรือเปล่าส่วนมากมันก็ต้องเอาเป็น8แล้วเนาะก็จะใส่เป็นตัวของเดซี่ได้ cri เกินมาหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่ประมาณนี้ครับ ตัวของพี่ก้าเราก็จะแรงขึ้นมานะครับผมประมาณนี้นะฮะก้าเราทำของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม damage ก็เกือบ200เลยนะครับทุกคนถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก้าก็จะแรงมากก้าเนี่ยมันมีข้อดีคือมันมีการคุ้มกันความเสียหายต่อเนื่อง2 turn ด้วยนะครับทำให้ตัวของก้าเนี่ยไม่ตายเร็วจนเกินไปนะครับผมแล้วก้าผมก็เลยเล่นเป็น feel damage ได้เพราะว่าแหวนผมไม่มีแล้วเพื่อนๆแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือตัวของเดลโรนนะครับผมเราก็ไปเปลี่ยนเดลโรนกันอีกรอบหนึ่งเดลโรนเนี่ยคือผมไม่มีเซตหมอผีอย่างที่ผมพูดไปเนาะผมก็จะใส่เป็นเซต cri ส่วนตัวของแหวนเนี่ยเราก็จะใส่เป็น feel damage เพราะว่าอย่างที่พูดกันไปครับว่าตัวของแหวนพวกตายเกิดอะไรพวกนี้เราไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ใส่เป็น damage ไปได้เลยนั่นเองครับ ตัวของเดลโรนผมก็จะใส่เป็นเซต cri เหมือนกันนะครับผมอ่ะจริงๆจะใส่เป็นจุดอ่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของเดลโรนเวลาที่มันกด skill 2เนี่ยมันจะเป็นการตีตัวที่เลือดน้อยนะครับผมถ้าแบบจุดอ่อนถึง100นะมันจะเป็นโฟกัสตีที่เลือดน้อยแล้วพอตายมันจะได้ซ้ำนะครับ <coughs> ถ้าเป็น C2 อ่ะนะ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับเซต cri นะครับเราก็มาดูว่าไอของ cri เนี่ยเรามีเหลืออยู่หรือเปล่านะครับผม ไป โอ้ cri สวยนะครับอันนี้ cri สวยเลยนะครับแล้วก็ อีกช่องนึง อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมอ่ะแล้วก็อันนี้มี cri มีจุดอ่อนอันนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ล่ะสไปไม่ค่อยสวยเลยครับ อันนี้มี ATK ไม่สวยเอ้ยอันนี้โอเคอันนี้ดูดีนะครับเปลี่ยนแจบ ต่อไปครับผมตัวของเสื้ออ่ะเสื้อผมรู้สึกว่า cri มันเกินแล้วเอ้ยแต่อันนี้ภาพรวมก็ดูไม่แย่นะครับต่อไปเราจะเน้นไปทาง cri damage กันบ้างครับว่ามันโอเคหรือเปล่านะครับเค cri dam นะครับผมอ่ะ เคอู อันนี้ดูดีเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปโฟกัสที่ cri dam โอเค cri damage นะครับ อันนี้24อันนี้ถือว่าดูดีครับปราบเปลี่ยน คือไพ่ตายของเรามันต้องแรงหน่อยเพื่อนๆนะอันนี้ cri มา8นะครับผมว่าน่าจะเกินนิดๆนะครับรู้สึกนะฮะพี่เฟิงเหยียน โอเค ที่หายเป็น1แต่ไม่เป็นไรครับ99ได้อยู่ เทียบ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของแบบเดลโรนของเราเดี๋ยวเราทำเป็น C2 น่าจะดีขึ้นนะครับนี่เดลโรนก็เป็น feel ประมาณนี้ ไม่เน้น CC เน้นฟันเลยนะครับผม <coughs> ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเล่นเป็นโถม damage เราอาจจะแก้ preset skill ก็ได้ครับว่าพี่ก้าเปิดตำพี่ก้าเปิดก่อนแล้วก็พี่ก้าล่างนะครับแล้วก็เป็นเดลโรนซัดเลยครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้ครับแล้วก็กดบันทึกไปชิป แล้วก็ preset ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเวลาที่เราแก้ของเนี่ยใช้แบบ preset ด้วยนะครับผมวางทับเก็บประมาณนี้นะครับมันจะได้เป็นการบันทึกว่าเราเล่น comp ประมาณไหนอะไรประมาณไหนประมาณไหนนะครับผม แล้วก็ต่อไปครับผมก็คือตัวของดาวทองนะฮะดาบทองดาบทองจริงๆถ้าพูดกันตามเนื้อผ้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้ขึ้นไปหรอกครับทุกคนขึ้นไปน้อยมากนับครั้งได้เลยตัวของดาบทองเนี่ยผมจะเล่นเป็น comp CC นะครับแบบอแบบ CC ทั้งรุ่นเลยนะครับผมดาบทองนะครับผมจะเล่นเป็นตัวของเฟสเอลิเซียไม่ใช่เอลิเซียเดี๋ยวคิเดเอลนะครับ คิเดเอลในการ burst damage นะครับผมประมาณนี้แต่ไอตัวเนี้ยผมไม่ค่อยได้ทำของเยอะเพราะว่ามันไม่ถึงทุกคน มันไปไม่ถึงนะฮะอันนี้คือพูดจากใจจริงๆมันคือมันไปไม่ถึงเลยนะครับผมก็เลยใส่เป็น comp ประมาณนี้ไปนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนได้ เราเล่นเป็น field damage อยู่แล้วอะเนาะ แล้วก็อันนี้เราก็เล่นเป็นเซต cri นะครับเซต cri ได้ใช้เยอะมากนะผมเพราะว่าเรามีของจำกัดมากทุกคนนะเรามีของจำกัดมากจริงดังนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตามมีตามเกิดเราไปก่อนนะครับอย่าใช้แบบเยอะมากนะครับผม มันเปลืองนะครับ ที่โอ้อันนี้สวยงามนะครับเปลี่ยนไป ไอสองทีมหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้แก้นะมาแก้ตอนที่ทำคลิปเนี่ยแหละครับจะได้เห็นด้วยว่าทำของประมาณไหนนั่นเองนะครับเอ้ยอันนี้สวยงามเปลี่ยนไป อันนี้ก็ crit rate ขาด1นะครับผมต่อไปเสื้อครับ เสื้อเนี่ยเราจะเน้นเป็น feeling แบบ damage ได้เลยนะครับผมATK นะครับแล้วก็เหมือนเราจะเน้นไปทาง crit damage ก่อนเนาะ crit damage เยอะๆนะครับcrit damage นี่ประมาณนี้ <coughs> เสื้อเนี่ยมันใช้หลายตัวเนาะแล้วก็มันมีทับกันเยอะมากนะดังนั้นเนี่ยเอาเท่าที่เรามีนะครับผม อันนี้สวยจังเลยอ่ะเปลี่ยน เอาเท่าที่เรามีนะครับผมอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยนะ อันนี้ crit dam นะครับ โอ้ยอันนี้ดูดีนะครับเปลี่ยนนะครับนี่ประมาณนี้ crit ของเราก็ลอยแล้วนะครับแล้วก็มีจุดอ่อนด้วยก็ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับผมสำหรับคิดเอลเนาะก็ ATK 3,200ครับผม crit rate 100ครับ crit mage 222ครับ comp นี้ผมเล่น comp CC เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับเปิดก่อน ให้เมลคีเปิดก่อนเลยครับเมลคีเปิดตึ้งๆนะครับแล้วก็แปะโควิดแปะโควิดต่อครับตัวของคิริเอลตีหมู่ครับเพื่อที่จะเป็นการแบบเอามาพาดต่อนะครับผมประมาณนี้คือทำยังไงก็ได้ครับให้ศัตรูไม่สามารถขยับเขยื้อนได้นั่นเองครับผมเล่น comp ประมาณนี้นั่นเองนะครับอ่ะอย่างตัวของ คิริเอลเราก็เล่นเป็น field damage เนาะแล้วก็ออลลี่ครับออลลี่เนี่ยตัว boost damage นะครับ boost damage ชั้นยอดเลยก็เล่นเป็น field ประมาณนี้ครับนี่ HP 2 HP 4ช่องไปเลยครับใส่เซตบล็อกเนาะแล้วก็แหวนเป็น HP นะครับ ต่อไปครับผมก็คือตัวของแบบลูซี่ผมใส่เป็น def นะครับผม4ช่องเนาะแล้วก็แหวนก็จะเป็น def นะครับประมาณนี้นะครับต่อไปครับผมสำหรับตัวของรินตำแหน่งรินเนี่ยเพื่อนๆจะเอาตัว CC ตัวไหนมาแทนก็ได้นะครับรินเนี่ยผมเอามาเพื่อที่จะเป็นการสับสนนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่ว่ารินเนี่ยของผมมัน C น้อยนะครับแล้วก็ของมันไม่ค่อยมีผมก็เลยใส่เป็นบล็อกร้อยนะครับผมรินประมาณนี้นะครับ มิลคี <coughs> มิลคีเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ตายค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับผมก็ใส่เป็น ATK หมู่เลยนะผมประมาณนี้แต่ของมันอ่ะมันยังไม่ค่อยสวยมากนะครับผมอ่ะถ้าอยากให้ของมันตรงสายจริงๆมันต้องใส่เป็นเซตตัวไฮร่านะครับผมตัวหมอผีแล้วก็ ATK แบบนี้ครับ แต่ของผมอ่ะมันไม่ค่อยสวยนะเพื่อนๆนี่ เนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับมันก็กลางๆอ่ะ มันไม่มี speed อันนี้ดูดีอยู่นะ ถ้าลง speed ได้จะดีมากแต่ว่าอันนี้เอาเน้นใช้งานก่อนละกัน โอ้โอเคได้อยู่นะถือว่าไม่แย่ speed 8ถือว่าได้ใช้ <laughs> แก้ขัดไปก่อนนะครับแหวน ตัวของมิลคีผมไม่ค่อยอยากให้มันตายเร็วสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันไม่มีของแล้วอะแล้วก็ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนละกัน <laughs> ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนละกัน เหนื่อยใจแหวนบ่มีอ่ะใส่จุดอ่อนไปแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็อีก2อันนะครับผมแล้วก็เป็น ATK เหมือนกันนะครับนี่ ATK หมอผีนะครับ ATK แล้วก็ Field Speed นะครับแล้วก็ Speed เช โอ้โหเรียกว่าจับจองทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมทุกคนไม่มีนะฮะไม่มีเลยฮะมี ATK แต่ไม่มี speed ไหมฮะ <laughs> ของแบบเกลี้ยงตูดมากนะ โอ้อันนี้เป็น field damage นะครับโอเค ผมไม่ค่อยได้ฟาร์มไฮด้านะครับมันก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะ อันนี้เราเล่นเมลคีสาย damage นะครับผมทุกคน <laughs> เมลคีแบบเวอร์ชั่นแบบดุดันนะครับ ผมว่าอันนี้ดูดีกว่าว่ะไปเปลี่ยน speed อาจจะ drop ลงมานิดๆนะครับ เหตุผลทำไมถึงต้องใส่เซตหมอผีด้วยเพราะว่ามันได้ใช้งานเยอะครับทุกคนนะ เอ้ากำลังทำเลยเพื่อน ต้องทำใหม่สินะนี่ มันได้ใช้งานเยอะแล้วก็ที่สำคัญมันแปะสถานะติดง่ายนะผมสำหรับตัวของเมลเคียนะ ดีนะที่เรากดเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับไม่งั้นเรามองเท่งแน่หมอผีนะครับแล้วก็หมอผี ชอบตีแล้วก็ชอบไปหลุดหน้าอีกหน้าหนึ่งแล้วกดเร็วเกินไปปะวะ
ใจกันหน่อยสิ คิดไว้อยู่แล้ว
ประมาณนี้ครับ มิลคีขยี้ใจนะครับจริงๆถ้ามีแหวนพวกอมตะจะดีมากนะครับแต่ของผมมันไม่มีนะมันก็เลยเล่นเป็น comp ประมาณนี้นะครับผม reset ไปแล้วก็วางทับครับวางทับแชบ สัตว์เลี้ยงครับผมเล่นเป็นตัวของเมลเปโรเพราะว่าตัวนี้มันแปะสถานะติดง่ายนะครับผมเราเล่นไปทาง comp CC อยู่แล้วเนาะก็เล่นเป็น comp แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นทั้งหมดนะครับผม5ทีมที่ผมใช้นะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะจบอยู่ที่ comp ประมาณเนี้ยเนี่ยผมจะจบอยู่ประมาณเนี้ยไอตัวของ ดาบทองเนี่ยไปไม่ไหวจริงๆทุกคนดาบทองผมไปไม่ได้นะผมเหนื่อยเกิน <laughs> เจอแต่ปีศาจอะไรก็บ่รู้เด้อสูโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถือว่ามาแชร์มาพูดคุยกันมากกว่านะทุกคนนะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆนะหวังว่าจะชอบกันนะครับผมแล้วก็พูดถึง ทริคนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมมติเวลาเราเล่นนะครับเรามาดูตัวของ replay ซ้ำตรงนี้ครับให้เราดูด้วยครับว่าตัวของการแก้ทางของเราจะควรจะเป็น comp ไหนอันนี้ก็เตือนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ดูอีกครั้งทีม2ถ้าทีม2ของเรามันแพ้ทีม2ของเรามันแพ้อะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องแก้ทางกันนะครับเพื่อนๆนะเราดูที่ว่าเราแพ้อะไรเยอะๆเนี่ยเราแพ้เป็นทีมกายภาพเห็นไหมเนี่ย ทีมพวกทีมกายภาพเนี่ยเราแพ้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยไอทีมที่2ผมก็เลยลองเล่นทีมกายภาพในการแก้ทางกลับเหมือนกันนะครับก็ปรากฏว่าดีขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะลองไปทำดูนะครับของ ID เพื่อนๆนะหวังว่าจะชอบกันนะครับ